นามัสเตและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Life with a Mat สำหรับวันนี้เราจะมาปลุกกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายกันนะคะ เราจะใช้เวลา Flow โยคะวันนี้แบบสั้นๆ แค่ สิบห้า นาที แต่เอฟเฟกกับร่างกายทุกส่วน โดยเฉพาะทำให้เลือดลมไหลเวียนดี เหมาะมากๆในการ flow ในตอนเช้านะคะ หรือเราจะสามารถนำคลาสในวันนี้ ไปเพิ่มเติมในส่วนของการทำโยคะในคลาสอื่นๆ คลาสในวันนี้จะเหมาะกับคนที่เคยฝึกโยคะมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับมือใหม่ ถ้าต้องการฝึกตาม และท่าไหนที่รู้สึกว่ายากเกินไป สามารถข้ามท่านั้นไปได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมเสื่อ เตรียมน้ำ แล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการนั่งบนส้นเท้าที่ด้านล่างของเสื่อ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกลดมือมาพนมที่หน้าอก และค่อยๆลดหน้าอกพักศีรษะพักหน้าผากลงที่ชายโพสนะคะ อีกหนึ่งลมหายใจเราจะค่อยๆยกสะโพกตั้งเข่าขึ้นไปที่ Table Top แอนหลังแอนหน้าหายใจเข้าลึกๆค่ะ และ กลับไปที่ชายโพสหายใจออก อีกหนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้ายกสะโพกแอนหลังแงนหน้า Table Top และหายใจออกกลับไปที่ชายโพสค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆยกสะโพกตั้งเข่าขึ้นกลับไปที่ Table Top หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ไปที่ High Plank โฟกัสอยู่ที่ High Plank สักครู่นะคะ หายใจเข้าและหายใจออก จากนั้นโยกสะโพกขึ้นไปที่ Downward Facing Dog เราจะ flow กันสัก สองสาม ครั้งด้วยการโรตัวมาที่ High Plank หายใจเข้า โยกสะโพกดันขึ้นไปที่ Downward Facing Dog หายใจออก โรตัวมาที่ High Plank อีกรอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ โยกสะโพกดันขึ้นไปค่ะ Downward Facing Dog หายใจออก อีกหนึ่งรอบค่ะ โรมาหายใจเข้า High Plank และหายใจออก Downward Facing Dog ค่ะ อยู่ในท่า Down Dog สักครู่นะคะ และโรตัวกลับมาที่ High Plank เราจะ flow กันหนึ่งรอบจตุรังกา Upward Facing Dog ค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกยกสะโพกขึ้นไปค่ะ Downward Facing Dog อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออกโยกลำตัวกลับมาที่ High Plank ค่ะ จาก High Plank นะคะ เราจะยกลำตัวฝั่งซ้ายกันก่อน เพื่อที่จะไปสู่ Side Plank โดยการยกมือซ้ายยืดตรงขึ้นไป ให้อยู่แนวเดียวกับแขนขวา สามารถอยู่ในค้างในท่านี้ หรือเราจะยกขาซ้าย งอเข่าซ้ายขึ้นมาวางเท้าซ้ายพักไว้ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางแขนซ้ายพักลงที่พื้นกลับสู่ High Plank และเตะขาซ้ายขึ้นไป งอเข่าซ้ายมาแตะที่หน้าอกหนึ่ง เตะขึ้นไปค่ะ เข่าซ้ายมาแตะที่หน้าอก สอง เตะขึ้นไปค่ะ เข่ามาที่หน้าอก สาม อีกหนึ่งครั้งนะคะ เตะขึ้นไปค่ะ เข่ามาที่หน้าอก สี่ จากนั้นค้างไว้แล้วขยับเบาๆ อีกแปดรอบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หายใจเข้า หายใจออกเตะขาซ้ายขึ้นไปที่ดาวดอกขาเดียวค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเก้าสเต็ปเท้าซ้ายยาวๆ วางไว้ วางเท้าซ้ายไว้ระหว่างมือทั้งสองข้าง ยกลำตัวขึ้นมา ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นมาสู่ท่า High Lunge ค่ะ เมื่อได้ balance ของ High Lunge แล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เราจะบิดลำตัวไปที่ฝั่งซ้ายค่ะ และแขนทั้งสองข้าง กางออกระดับหัวไหล่ค่ะ หายใจออก จากนั้นเราจะวางแขนขวา พักลงกับพื้น แขนซ้ายกางขึ้นไปทางด้านบนนะคะ ในระดับแนวเดียวกับแขนขวา และหันมองด้านบนค่ะ หายใจเข้า หายใจออกวางแขนซ้ายลงที่พื้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้แขนทั้งสองข้างประคองตัวโดยเราจะเข้าท่า Warrior Warrior Three นะคะ โดยยกขาหลังขึ้นมาระดับเดียวกับลำตัวค่ะ ขาหน้ายืดตรงพนมมือขึ้นนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกงอเข่าหลังขึ้นมาช้าๆค่ะ และสเต็ปเท้า กลับไปหาที่ Warrior One ยกมือทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้าค่ะ จากนั้นยืดเข่าหน้าตรงลดลำตัวลงมาค่ะ เข้าสู่ท่า Reverse Triangle โดยจะวางแขนขวาพักไว้ แขนซ้ายยืดขึ้นฟ้าค่ะ หันมองทางด้านซ้ายนะคะ สังเกตว่าลำตัวเราบิดอยู่นะคะ อยู่ในท่า Reverse Triangle หายใจเข้าค่ะ หายใจออก อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเราจะค่อยๆออกจากท่าด้วยการลดมือด้านบนลงค่ะ งอเข่าหน้ากลับสู่ท่า Warrior One อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจออก หายใจเข้าลดมือมาพนมและ กลับไปที่ Warrior Three อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้า หายใจออก อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ เราจะออกจาก Warrior Three ด้วยการวางขาหลังลงที่พื้น เข่าหน้างอยกแขนทั้งสองข้างขึ้นกลับสู่ท่า High Lunge ค่ะ สังเกตเวลาที่เราอยู่ในท่า High Lunge นะคะ ขาหลังเราจะกระดกส้นเท้า ขึ้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางแขนทั้งสองข้างลงที่พื้น สเต็ปเท้ากลับไปที่ High Plank Push Up หนึ่งรอบนะคะ จากนั้น จตุรังกาค่ะ หายใจเข้า Upward Facing Dog ค่ะ และหายใจออกโยกสะโพกขึ้นกลับไปที่ Downward Facing Dog เราจะวนกลับมาทำท่าทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะคะ โดยการ ทำที่ฝั่งขวา โรตัวมาที่ High Plank ค่ะ เราจะไปที่ Side Plank นะคะ รอบนี้เป็นเปิดฝั่งขวาขึ้นยกมือขวากางขึ้นไปค่ะ สามารถค้างอยู่ใน Side Plank หรือเราจะงอเข่าขวานะคะ และพักขาขวาไว้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดมือขวาลงงอเข่าขวาไว้นะคะ จากนั้นเตะขาขวาขึ้นไปสูงๆค่ะ และงอเข่ามาแตะที่หน้าอก หนึ่ง เตะขึ้นไปค่ะ เข่ามาที่หน้าอก สอง เตะขึ้นไปค่ะ เข่ามาที่หน้าอก สาม เตะขึ้นไป เข่ามาที่หน้าอก สี่ ค้างไว้นะคะ ค้างไว้งอค้างไว้ จากนั้นเราจะขยับเบาๆ แปดรอบ เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด จากนั้นเตะขาขึ้นไปสูงๆอีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก สเต็ปเท้าขวามายาวๆที่ด้านหน้าของเสื่อ วางเท้าขวาระหว่างมือทั้งสองข้าง ยกหน้าอกขึ้นมาค่ะ ยกมือทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้า สู่ท่า High Lunge ค่ะ ระหว่างที่เราอยู่ในท่า High Lunge นะคะ เราจะบิดลำตัวมาทางฝั่งขวาค่ะ และกางมือทั้งสองข้างออก กางแขนทั้งสองข้างออกระดับหัวไหล่ หายใจเข้านะคะ หายใจออกเราจะค่อยๆวางมือซ้ายพักลงที่พื้น แขนขวากางขึ้น และบิดลำตัวมาทางฝั่งขวามองด้านบนค่ะ ใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆวางแขนขวา ลงที่พื้นเลยค่ะ เราจะใช้แขนทั้งสองข้างประคองตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ท่า Warrior Three เตรียมตัวเข้าเลยค่ะ กระดกขาหลังขึ้นมานะคะ ระดับลำตัว เมื่อได้ balance นะคะ เราจะค่อยๆยกหน้าอกและพนมมือขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเตรียมออกจากท่า Warrior Three ด้วยการวางขาหลังลงกับพื้น งอเข่าหน้าและเข้าสู่ท่า Warrior One หลังจากนั้นยืดเข่าหน้าตรงและลดหน้าอกลงมานะคะ เราจะ reverse triangle ค่ะ โดยการยกแขนขวาขึ้นฟ้าพักแขนซ้ายลงที่พื้น ตอนนี้เราจะบิดตัวมาทางฝั่งขวาแล้วนะคะ เราจะรีมอยู่ในท่า reverse triangle จากนั้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางมือขวาพักลงที่พื้นค่ะ เข่าขวายังยืดไว้นะคะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ เราจะค่อยๆงอเข่าด้านหน้าลงนิดหน่อยนะคะ และเราจะยกหน้าอกขึ้นกลับเข้าสู่ท่า Warrior One นะคะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นค่ะ หายใจออก อยู่ในท่า Warrior One ค่ะ และเราจะยกเข่าหลังขึ้นมา และกางขาหลังออกไประดับลำตัวเข้าสู่ Warrior Three อีกหนึ่งรอบนะคะ โดยที่มือเรายังพนมไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ งอเข่าหลังขึ้นมาด้านหน้าและสเต็ปกลับไปยาวๆ เข้าสู่ท่า High Lunge สังเกต High Lunge นะคะ เราจะยกส้นขึ้นนะคะ เราจะกระดกส้นขึ้น หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก วางแขนทั้งสองข้างลงที่พื้น สเต็ปเท้าหน้ากลับไปที่ High Plank นะคะ หลังจากนั้น Push up หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ รอบที่สี่เราจะไปจตุรังกา ขึ้นมาที่ Upward Facing Dog ค่ะ ค้างอยู่ใน Up Dog สักครู่นะคะ และโยกสะโพกขึ้นไปค่ะ Downward Facing Dog หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกยาวๆ ระหว่างที่อยู่ใน Down Dog นะคะ พยายามกดส้นให้ชิดติดพื้นค่ะ เพื่อยืดแฮมสตริง หายใจเข้า หายใจออก เราจะสเต็ปมาที่ด้านบนของเสือ สเต็ปมายาวๆเลยค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นครึ่งทาง หายใจออกพับลำตัวลงนะคะ อยู่ในท่า standing forward fold ระหว่างที่พับลำตัวอยู่เราจะส่งแขนไปทางด้านหลังนะคะ แล้วสอดนิ้วมือเข้าหากันค่ะ พยายามกดแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหน้านะคะ จะพยายามอ๋อโทษค่ะ จะรู้สึกยืดหัวไหล่ทั้งสองข้างมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่เราพับลำตัวอยู่นะคะ ยืดไหล่ไปพร้อมๆกันเลย หายใจเข้าหายใจออกคลายแขนทั้งสองข้างออก ย่อเข่าลงเล็กน้อย เตรียมเข้าสู่ท่า Chair Pose หายใจเข้ายกมือทั้งสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับลำตัวลงอีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างอยู่ในที่ค้างอยู่ในท่า standing forward fold สักครู่ค่ะ จากนั้นยกลำตัวขึ้นครึ่งทางนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆวางก้นนะคะ ลงนั่งกับเสื่อลงนั่งที่พื้นเลยค่ะ และค่อยๆวางหลังของเรานอนหงายลงกับเสื่อนะคะ จากนั้นเราจะเข้าสู่ท่าคันไถนะคะ โดยเราจะวางฝ่ามือคว่ำลงที่พื้น ยกสะโพกตั้งฉากและเหยียดขาทั้งสองข้าง พักปลายเท้าไว้เหนือศีรษะ หลังจากนั้นเราจะต่อกันด้วย shoulder stand นะคะ โดยการที่เราใช้มือทั้งสองข้างประคองหลังล่างไว้และยกขาขึ้นมาด้านบนนะคะ ยกขาขึ้นทั้งสองข้างขึ้นฟ้า หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ท่านี้นะคะ ท่าคันไถรวมถึง shoulder stand นะคะ หลีกเลี่ยงสำหรับคนที่ปวดหลังและปวดคอนะคะ ขอให้หลีกเลี่ยงท่านี้ไปนะคะ และสำหรับคนที่มีความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ จากนั้นเราจะกลับมาที่ท่าคันไถอีกหนึ่งรอบโดยวางปลายเท้านะคะ ทั้งสองข้างไว้ที่พื้นเหนือศีรษะของเรา ใช้มือทั้งสองข้างกดที่พื้น เพื่อยกสะโพกให้ตั้งฉากกับพื้นค่ะ ถ้ารู้สึกตึงมากงอเข่าช่วยนะคะ อีกหนึ่งลมหายใจนะคะ เราจะค่อยๆออกจากท่าคันไถ ด้วยการค่อยๆยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาและค่อยๆวางสะโพกลาบลงที่พื้น ยกขาทั้งสองข้างขึ้นฟ้าค่ะ และค่อยๆลดขาลง หนึ่ง สอง สาม จบปิดท้ายโยคะในวันนี้ด้วยท่าศพนะคะ ขอให้ทุกคนผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างออกไปก่อนนะคะ อยู่กับลมหายใจ เข้าและออกของเราเท่านั้น รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองในวันนี้ สามารถผ่อนคลายอยู่ในท่าศพนานเท่าที่เราต้องการนะคะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมฝึกร่วมกัน นามัสเตค่ะ